สิบ่ไปใส่อยู่ศรีวิไลนำกันนี่ล่ะมาช่วยกันสร้างพัฒนาช่วยกันรักษาพี่น้องหมู่เฮา
เครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไล ยินดีต้อนรับอาจารย์นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่แปดพร้อมคณะด้วยความยินดียิ่ง
ไปรำเรียนมา
และยินดีต้อนรับสู่อำเภอศรีวิไล
น้องป้องไป
คอกแดนมหัศจรรย์ วัดเวรุวันเรืองชื่ออดีตเล่าลือบ้านนาทราย อำเภอศรีวิไลแยกการปกครองออกจากอำเภอบึงกาฬเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้รับการยกฐานะอีกครั้งให้เป็นอำเภอศรีวิไลเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อำเภอศรีวิไลมีพื้นที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ตารางกิโลเมตรอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดบึงกาฬห่างจากตัวจังหวัด ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเป็นการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้านมีประชากร สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ คนแยกตามกลุ่มอายุพบร้อยละผู้สูงอายุ สิบหกจุดสองสี่ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและพบอัตราการเกิดน้อยกว่าอัตราการตาย การบริหารจัดการเครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไล มีนายกฤษณพงษ์ชุมพลผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีวิไล และนายศักดินันท์ดวงตา สาธารณสุขอำเภอศรีวิไล มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ห้า แห่งกลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวมจำนวนหนึ่งแห่ง บุคลากรโรงพยาบาลศรีวิไลมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนเป็นข้าราชการ เจ็ดสิบเอ็ด คนพนักงานราชการ ห้า คนลูกจ้างประจำ เก้า คนพนักงานกระทรวงสาธารณสุข หกสิบเอ็ด คนลูกจ้างชั่วคราวรายวันรายเดือน ยี่สิบเก้า คนอัตรากำลังตาม เอฟ ที อี แพทย์มีจำนวน สี่ คนจาก เอฟ ที อี เก้า คนทันตแพทย์ สาม คนจาก เอฟ ที อี สี่ คนเภสัชกร ห้า คนจาก เอฟ ที อี หก คนมีพยาบาล สี่สิบสอง คนนักเทคนิคการแพทย์ หนึ่ง คนจาก เอฟ ที อี สอง คน บุคลากรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมีจำนวน สี่สิบสอง คนประกอบด้วยพยาบาล สิบ คนนักวิชาการสาธารณสุข สิบห้า คนทันตสาธารณสุข สี่ คน ผลประเมินความสุขของบุคลากร Happynometer ค่าคะแนนความสุขอยู่ที่ ห้า สิบเก้าจุดหกสอง เจ้าหน้าที่มีความสุขดี และมีกิจกรรมการพัฒนาเพิ่มความสุขความผูกพันเช่น มีการประชุมเจ้าหน้าที่สม่ำเสมอ มีการเพิ่มค่าตอบแทน กิจกรรมการแข่งขันกีฬา การอบรมเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร เพื่อสร้างบรรยากาศในการทำงาน กิจกรรม โอ ดี เป็นต้น สถานการณ์การเงินการคลังโรงพยาบาลศรีวิไล ข้อมูลณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Current Ratio สองจุดหกเจ็ด Quick Ratio สองจุดสี่แปด และ Cash Ratio หนึ่งจุดสามสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในสถานการณ์ปกติ Risk Scoring อยู่ระดับหนึ่ง ส่วนสถานการณ์เงินบำรุงของรพสตอยู่ในระดับดีพอที่บริหารจัดการได้ทั้ง ห้า แห่ง การได้รับจัดสรรงบประมาณงบค่าเสื่อมของคปสอศรีวิไลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถดำเนินการเบิกจ่ายครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการพิจารณาแผนรายการจากสปสชเขต แปด อุดรธานี รออนุมัติจัดสรรงบประมาณ และจ่ายพลางก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูล ซี เอ็ม ไอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปรียบเทียบกลุ่มระดับบริการ เอฟ สอง โรงพยาบาลศรีวิไลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า ข้อมูลการให้บริการจำนวนครั้งผู้รับบริการผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน รวมถึง สาม Adjust อาร์ ดับเบิลยู ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดลง อัตราครองเตียงอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหกหนึ่ง สถานะสุขภาพสาเหตุการตาย ห้า อันดับแรก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับหนึ่ง ซี เอ Sepsis เอ ซี เอส ซี เค ดี และ ดี เอ็ม ตามลำดับ ห้า อันดับโรคผู้ป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Gastroenteritis Chronic Kidney Disease Stage ห้า Fever Unspecific Concussion Without Open Intracranial Wound และ Acute Nasopharyngitis ตามลำดับ ห้า อันดับโรคผู้ป่วยนอกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดี เอ็ม Type ทู Hypertension Acute Nasopharyngitis Functional Dyspepsia และ Muscle Strain ตามลำดับ ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดการตรวจราชการรอบที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มที่ หนึ่ง ดิจิทัลสุขภาพ สกอร์ สามจุดสอง กลุ่มที่ สอง Area Base สกอร์ สองจุดสี่หนึ่ง กลุ่มที่ สาม การกำกับติดตามนโยบายและตัวชี้วัดกระทรวงสาธารณสุข สกอร์ สองจุดเก้าห้า กลุ่มที่ สี่ มะเร็งครบวงจร โอ วี ซี ซี เอ ลดแออัด ลดรอคอย สกอร์ สามจุดสอง ผลการดำเนินงานรวม แปดสิบแปด ตัวชี้วัด สกอร์ สองจุดเก้าแปด การดำเนินงานตาม สิบสาม นโยบายสำคัญ มีการดำเนินงานครอบคลุมทุกประเด็น ส่วนมากผ่านเกณฑ์ สุขภาพจิตและยาเสพติด มีการจัดตั้งกลุ่มงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยยาเสพติดได้รับการดูแลและติดตามตามมาตรฐานผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนอัตราการฆ่าตัวตายอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่มีการฆ่าตัวตายซ้ำ มะเร็งครบวงจร Cancer Warrior มะเร็งท่อน้ำดี ผลการคัดกรอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยสิบสอง ตามลำดับ พบผลผิดปกติจำนวน หนึ่งร้อยเก้า และ เจ็ดสิบเก้า คน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังดำเนินงานคัดกรองไปแล้ว หกสิบแปด คน พบผิดปกติ สิบหก คน ส่งต่อพบแพทย์โรงพยาบาลบึงกาฬ สงสัยเป็นมะเร็งท่อน้ำดีหนึ่งราย มะเร็งตับ ผลการคัดกรองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับรายใหม่ไม่เกินร้อยละห้า ไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับซ้ำ การคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมายคัดกรองคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการคัดกรอง ห้าร้อยยี่สิบ ราย คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดแปดห้า ซึ่งมีผลผิดปกติ สี่สิบเอ็ด ราย และได้รับการส่องกล้องจำนวน สามสิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหกหนึ่ง สรุปผลการตรวจโคโลโนสโคปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ Normal สิบเก้า ราย Rectal Polyp ห้า ราย Colon Polyp เจ็ด ราย ไม่พบเคสที่เป็นมะเร็งลำไส้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในช่วงดำเนินการ คัดกรองแล้ว สามร้อยสิบหก ราย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหกสอง ผลผิดปกติ เก้าสิบ ราย ซึ่งรอตรวจยืนยันผลอีกครั้ง มะเร็งปากมดลูก การคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยวิธี เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test ผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ สิบจุดสองหก และ ยี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ตามลำดับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังดำเนินงาน ผลงานร้อยละ สามสิบหกจุดสอง และในรายการที่ผิดปกติเสี่ยงสูง ได้ตรวจโคโลโนสโคปีผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละร้อย แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง และ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ตามลำดับ มะเร็งเต้านม ผลการคัดกรองข้อมูลปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ ห้าสิบสามจุดเก้าเจ็ด และ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ตามลำดับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ระหว่างดำเนินการ ผลงานร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่เก้า การแพทย์ปฐมภูมิ อสมมีศักยภาพในการจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิขั้นพื้นฐาน โดยใช้เทคโนโลยีในการติดตามหญิงตั้งครรภ์เพื่อรับยาเสริมไอโอดีน การคัดกรองผู้สูงอายุ เก้า ด้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอสมจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน มีศักยภาพในการจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิขั้นพื้นฐาน ร้อยละ หกสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ลดแออัด ลดรอคอย ลดป่วย ลดตาย การดำเนินงานโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชากรอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ได้รับการคัดกรองโรคเบาหวาน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสอง ความดันโลหิตสูง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดสี่ กำลังอยู่ในช่วงการดำเนินการคัดกรอง ในกลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง สโตรก หลอดเลือดหัวใจ สติมีจากการดำเนินงานที่ผ่านมา ปัญหาที่พบคือการเข้าถึงบริการ การส่งต่อเพื่อรับการรักษาต่อ ระยะทางการส่งต่อห่างไกล เพราะต้องไปที่โรงพยาบาลสกลนคร โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี โรงพยาบาลศรีนครินทร์ แผนพัฒนาศักยภาพระดับบริการ โรงพยาบาลศรีวิไลจะเป็นระดับ standard แผนพัฒนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตาม Service Plan และตามมาตรฐานของโรงพยาบาล standard ในด้าน Service Plan สาขาอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาบริการห้องฉุกเฉินคุณภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ โอ ซี ระดับจังหวัด การดูแลผู้ป่วยบาดเจ็บรุนแรง ไอ เอส เอส มากกว่า สิบห้า Visual อี อาร์ Teleconsult ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาขามะเร็ง บริการเคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็ง สาขาศัลยกรรมผ่าตัดไส้ติ่ง ในด้านของการพัฒนาบุคลากร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนพัฒนาส่งเรียนวิสัญญีพยาบาล สถานชีวาภิบาล มีการจัดตั้งสถานชีวาภิบาลที่โรงพยาบาลศรีวิไลหนึ่งแห่ง และจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลหนึ่งแห่ง ที่วัดมหาพุทธสาคร ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล และโรงพยาบาลศรีวิไล มีคลินิกผู้สูงอายุผ่านเกณฑ์คุณภาพบริการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว คปสอศรีวิไล มีการดำเนินงานแต่งตั้งคณะทำงาน มีการปรับปรุงความปลอดภัย เซิร์ฟเวอร์โรงพยาบาล ปรับเซิร์ฟเวอร์รพสตเป็นแบบ on cloud มีการส่ง พี เอช อาร์ หรือประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ครบทุกแห่ง มีการลงทะเบียน Health ไอ ดี ของประชาชนทั้งเชิงรุกในพื้นที่ และเชิงรับในสถานบริการ เจ้าหน้าที่ลงทะเบียน Provider ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านระบบบริการ เราดำเนินงานครอบคลุมทั้งหมด ตั้งแต่การดูประวัติผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ การนัดหมายแบบออนไลน์ เพื่อขอเข้ารับบริการ ทั้งแบบออนไลน์ ทาง telemedicine และ onsite ที่โรงพยาบาลหรือรพสต โดยการให้บริการของเราเป็นระบบ paperless ทั้งหมด เมื่อรับบริการแล้วมีการส่งยาให้ผู้รับบริการเพื่อลดระยะเวลารอคอย ทั้งระบบ Health Rider ควบคู่กับการส่งยาทางไปรษณีย์และขนส่งเอกชนในพื้นที่เกินระยะ Health Rider เมื่อได้รับยาแล้วก็มีการทำ telepharmacy โดยเภสัชกร การดำเนินงานโครงการพาหมอไปหาประชาชน อำเภอศรีวิไลจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านนาสแบง ตำบลนาสแบง อำเภอศรีวิไล ออกให้บริการประชาชนจำนวน สิบสอง คลินิก มีผู้รับบริการจำนวน สองพันสามสิบสอง ราย แพทย์แผนไทยและเศรษฐกิจสุขภาพ มีการอบรม Care Assistant ประกอบอาชีพรายได้ จัดอบรมหลักสูตรนวดแพทย์แผนไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง มีสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพหนึ่งแห่ง มีศูนย์ Wellness Center ที่โรงพยาบาลศรีวิไลหนึ่งแห่ง มีวิสาหกิจชุมชนด้านสมุนไพร มีคลินิกกัญชาทางการแพทย์ คลินิกส่งเสริมการมีบุตร โรงพยาบาลศรีวิไล มีการจัดบริการคลินิกส่งเสริมการมีบุตร มีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมหนึ่งคน มี ไลน์ โอ เอ ในการส่งข้อมูลข่าวสารให้ผู้รับบริการ การพัฒนาและปรับปรุงโรงพยาบาลศรีวิไล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปรับปรุงอาคาร โอ พี ดี ติดตั้ง solar roof ตึก ไอ พี ดี ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ตึกกลางขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์ คลังยาและเวชภัณฑ์มิใช่ยา สิบสี่ กิโลวัตต์ ทำศาลาพักคอยหน้าตึก ไอ พี ดี ซ่อมแซมและปรับปรุงบ้านพักเจ้าหน้าที่ แผนพัฒนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดำเนินการต่อเติมห้องพิเศษที่ตึก ไอ พี ดี จำนวน สี่ ห้อง โดยใช้งบบริจาค ขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบและประเมินราคาก่อสร้าง มีโครงการติดตั้ง solar rooftop ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์ ที่บริเวณหลังคาตึก โอ พี ดี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกกพ จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนบาท ยินดีต้อนรับสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาคำแคนด้วยความยินดียิ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาคำแคนอยู่ห่างจากอำเภอศรีวิไล ยี่สิบ กิโลเมตร มีพื้นที่รับผิดชอบ สอง หมู่บ้าน มีจำนวน หกร้อยแปดสิบห้า หลังคาเรือน มีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน มีวัดจำนวน สาม แห่ง และหนึ่งในนั้นคือวัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอก ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นสถานที่เคารพสักการะบูชาของชาวอำเภอศรีวิไลและชาวจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หนึ่ง กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาคำแคน มีอัตรากำลังประกอบด้วย พยาบาลวิชาชีพจำนวนหนึ่งคน ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้วย นักวิชาการสาธารณสุขสองคน เจ้าหน้าที่สายสนับสนุนจำนวนสองคน และอสมจำนวน สี่สิบเจ็ด คน สถานะเงินบำรุงณวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดเงินคงเหลือปัจจุบัน สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการสนับสนุนงบค่าเสื่อมจำนวน สอง รายการคือ หนึ่ง ซ่อมแซมรั้วจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สอง ซ่อมแซมกระเบื้องหลังคาชั้นบนอาคารจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นตำบลนาแสงจำนวน สาม โครงการเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ข้อมูลผู้รับบริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้มารับบริการ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน โรคที่พบมากที่สุดคือ โรคทางเดินหายใจ ความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวานตามลำดับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้มารับบริการแล้ว สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คน โรคที่พบมากที่สุดคือ ความดันโลหิตสูง โรคทางเดินหายใจ และโรคเบาหวานตามลำดับ ดิจิทัลสุขภาพ การดำเนินงานบริการแพทย์ทางไกล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก ครั้ง ยืนยันหมอพร้อม ดี ไอ ดี ร้อยละ สามสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง Provider ไอ ดี ร้อยละร้อย กิจกรรมนักท่องเที่ยวปลอดภัยที่เที่ยวปลอดภัย โดยวัดภูทอก มีแนวทางการดำเนินงานการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม Green Health Attraction ที่กินปลอดภัย สถานที่จำหน่ายอาหาร และผู้สัมผัสอาหารได้ผ่านการอบรมมาตรฐาน และแนวทางสุขาภิบาลอาหาร ผลงานเด่นปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาคำแคนได้ผ่านการประเมินมาตรฐาน Clean and Clean ระดับดีเยี่ยมและได้ผ่านการประเมิน ห้าสอจากสถาบันฝึกอบรม Human Training ความภาคภูมิใจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับความเมตตาจากพระครูสุนทรวิหารธรรม หลวงตาแยงสุกาโม เจ้าอาวาสวัดผูทอก พร้อมผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่าย ได้จัดทำผ้าป่าสร้างอาคารอเนกประสงค์ เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการให้บริการประชาชน รวมมูลค่าทั้งสิ้น ห้าแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเก้า บาท ปัญหาและอุปสรรค โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาคำแคน มีพยาบาลวิชาชีพหนึ่งคน ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการร่วมด้วย ทำให้ไม่สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มที่ และยูนิตทันตกรรม ที่ได้รับบริจาคเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันชำรุดบ่อย ทำให้การให้บริการประชาชนไม่ต่อเนื่อง เพราะเรานั้นคือเรา เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ ชาวบ้านคือชาวบ้านที่ต้องการพลังใจ ช่วยกันยกระดับสุขภาพอนามัย สาสุขศรีวิไล ล้อมรวมใจให้ชุมชน
เพราะเรานั้นคือเรา เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ ชาวบ้านคือชาวบ้านที่ต้องการพลังใจ ช่วยกันยกระดับสุขภาพอนามัย สาสุขศรีวิไล ล้อมรวมใจให้ชุมชน